วันหนึ่งลูกสาวตัวน้อยวิ่งมาหาแม่แล้วพูดว่าแม่คะหนูรู้ความจริงแล้วนะคะจริงๆแล้วหนูไม่ใช่ลูกในไส้ของแม่หรอกค่ะแม่ได้ฟังก็งงหมายความว่ายังไงจ๊ะใครบอกลูกแบบนั้น ลูกสาวจึงพูดว่าครูฟ้าบอกค่ะแม่เริ่มได้กลิ่นตุตุครูฟ้าหรอครูสอนวิทยาศาสตร์ที่สวยๆที่พ่อชอบส่งตาหวานให้นั่นเหรอลูก ลูกสาวได้ฟังก็พยักหน้ารับหลังจากนั้น10 นาทีผ่านไป หลังจากที่พ่อถูกซ้อมจนหนำใจแล้วแม่ก็เดินกลับมาแล้วถามกับลูกไปว่าลูกจ๋าไหนเล่ามาสิว่ารู้อะไรมา ลูกสาวยิ้มแล้วพูดว่าก็ครูฟ้าบอกว่าหนูอยู่ในมดลูกค่ะไม่ได้อยู่ในลำไส้สักหน่อยมันไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นหนูไม่ใช่ลูกในไส้ของแม่หรอกค่ะ ขณะกำลังกินข้าวเที่ยงหญิงสาวก็พูดกับป้าเจ้าของร้านว่าป้าคะข้าวขาหมูจาก6จานลดเหลือ5จานพอนะคะเพื่อนได้ฟังก็ตกใจแกเป็นอะไรทำไมกินน้อยลงอกหักหรอหญิงสาวได้ฟังก็ถอนหายใจก่อนที่จะพูดว่าเปล่าหรอกฉันแค่รู้สึกว่าช่วงนี้อ้วนขึ้นยังไงก็ไม่รู้เนี่ยฉันว่าฤดูร้อนนี้ฉันจะกินให้น้อยลงและจะจริงจังกับการออกกำลังกายบ้างแล้วล่ะคอยดูนะฉันจะวิ่งบนสายพานวันละ2ชั่วโมงให้ดู เพื่อนได้ฟังก็ดีใจ พอดีเลยสิได้ข่าวว่าส่วนกลางของหมู่บ้านเพิ่งจะทำฟิตเนสใหม่ด้วยแบบนี้ก็ออกกำลังกายได้เต็มที่แน่ๆหญิงสาวได้ฟังก็ถอนหายใจ เฮ้อนั่นแหละปัญหาฟิตเนสส่วนกลางไกลจะตายขี้เกียจเดินอะเหนื่อย พนักงานหนุ่มเดินไปที่แผนกบัญชีอรุณสวัสดิ์ครับพี่คือผมอยากจะถามเกี่ยวกับการเบิกค่าอรุณสวัสดิ์ค่ะน้องจริงสิช่วงนี้มีคนทักเยอะมากบอกว่าพี่เป็นคนที่ชอบพูดแทรกคนอื่นพี่ก็เลยตั้งใจไปว่าจะเปลี่ยนตัวเองสมัยน่ะเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ ว่าแต่มาหาพี่มีอะไรหรอพนักงานหนุ่มจึงพูดว่าอ๋อคือผมอยากจะทราบเกี่ยวกับการเบิกค่าน้องคะคือถ้าพี่พูดแทรกเวลาที่น้องพูดเนี่ยบอกได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจคือตอนนี้พี่พยายามปรับปรุงตัวอยู่นะคะอ่ะว่าไงนะพูดต่อได้เลยครับพี่ผมอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องน้องคะไว้ก่อนได้ไหมคะพอดีพี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยต้องรีบลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวหัวหน้ามา ไว้ขึ้นมาค่อยคุยกันใหม่นะ ในเช้าวันหนึ่งอาจารย์ประจำวิชาเรียกนักศึกษาสาวไปพบนักศึกษาคะงานวิจัยที่นักศึกษาทำมาส่งเนี่ยดีมากเลยนะคะนักศึกษาสาวได้ฟังก็ดีใจเป็นอย่างมากว้ายตายแล้วขอบคุณนะคะอาจารย์หนูตั้งใจทำมากๆเลยหลังจากที่นักศึกษาพูดจบอาจารย์ก็พูดต่อว่า แต่เนื้อหาช่วงต้นเนี่ยเกริ่นนำมากไปหน่อยนะแล้วการประเมินตัวเลขตรงนี้เนี่ยตัวเลขก็ดูแปลกๆด้วยแล้วตรงรายชื่อของบริษัทตรงนี้ด้วยเนี่ยก็ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเลยบางบริษัทก็ไม่เห็นจะเกี่ยวข้องกับงานวิจัยเลยแถมใส่มาก็ไม่ครบกลุ่มเป้าหมายก็ไม่ชัดเจนตัวเลขยอดขายก็ใส่มาแบบไม่ตรงแถมยังเก็บสถิติย้อนหลังมาแค่2ปีเท่านั้นมันไม่พอนะคะส่วนโลโก้ก็ไม่สวยเอาซะเลยไม่น่าจดจำแล้วที่สำคัญสะกดผิดเยอะมากๆเลยค่ะนักศึกษาได้ฟังก็ยิ้มทั้งน้ำตาก่อนที่จะพูดว่าอาจารย์คะพอก่อนเถอะค่ะหนูปรับอารมณ์ไม่ทัน บ่ายวันหนึ่งภรรยาถามกับสามีว่าที่รักคุณว่าฉันอ้วนไหมสามีได้ฟังก็สำลักอากาศในทันทีนี่มันคำถามมรณะหากตอบพลาดแม้แต่นิดเดียวอาจจะถึงชีวิตเลยก็ได้สามีจึงได้รวบรวมสติแล้วพูดออกไปว่าไม่เลยจ้ะผมรักในสิ่งที่คุณเป็นนะภรรยายิ้มแล้วพูดว่างั้นคุณอุ้มฉันไปที่ตู้เย็นหน่อยสิคะฉันหิวสามีถอนหายใจแล้วพูดว่าอย่าลำบากเลยจ้ะรอตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่อุ้มตู้เย็นมาหาง่ายกว่า วันหนึ่งสามีจำเป็นต้องใช้เงินด่วนมากจึงได้โทรยืมเงินภรรยาที่รักพี่ขอยืมเงินสัก 2,500 บาทได้ไหมภรรยาได้ฟังก็โอนให้ในทันทีวันถัดมาปรากฏว่าเงินไม่พอสามีจึงโทรไปขอยืมเงินภรรยาอีกครั้งที่รักพี่ขอยืมเงินอีก 2,500 บาทได้ไหมภรรยาก็โอนให้ในทันทีวันถัดมาสามีได้เงินกลับมาแล้วจึงคิดจะเอาเงินไปคืนให้ภรรยาเอาล่ะที่รักผมเป็นหนี้คุณเท่าไหร่ ภรรยายิ้มแล้วพูดว่า 41,000 ค่ะพี่แต่ไม่เป็นไรนะผัวเมียกันฉันลดให้เหลือ 40,000 ถ้วนก็ได้ สามีได้ฟังก็อ้าปากค้างเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าใจว่าคุณไม่เก่งคณิตนะแต่อันนี้มันไม่น่าใช่นะภรรยายิ้มแล้วพูดว่าจะให้ฉันดีๆหรือจะให้ฉันตรวจสอบว่า 2,500 บาท 2 วันติดนั้นเอาไปซื้ออะไร สามีกลับมาจากโรงพยาบาลภรรยาจึงเอ่ยถามเป็นไงจ๊ะพี่ไปตรวจร่างกายมาเป็นไงบ้างสามียิ้มแล้วบอกว่าส่วนมากก็ปกติแหละจ้ะน้องแต่หมอบอกพี่ว่าอยากจะให้พี่เนี่ยกินอาหารอะไรก็ได้ที่มีฟอสฟอรัสสูงๆหน่อยอย่างเช่นกล้วยเป็นต้นพูดจบเขาก็เดินไปหยิบพร้ามาหนึ่งเล่มก่อนที่จะเดินไปที่สวนหลังบ้าน หญิงสาวก็งงแล้วพี่จะเอาพร้าไปตัดอะไรจ้ะนั่นสามีจึงพูดว่าอ้าวไม่ได้ยินพี่พูดหรอก็หมอบอกว่าให้กินอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูงๆอย่างเช่นกล้วยเป็นต้นเนี่ยพี่ก็ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะกินกล้วยเป็นต้นได้ยังไงแต่เดี๋ยวไปตัดมาก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาว่ากันอีกที หลังเสร็จกิจนิมนต์พระทั้งหลายก็เดินทางกลับมายังวัดหลวงพ่อจึงเดินไปที่กุฏิของพระใหม่แล้วเอ่ยถามทำไมเองถึงรีบลุกหนีมาตอนที่เจ้าภาพกำลังจะถวายสังฆทานและปัจจัยแบบนั้นล่ะ พระใหม่จึงพูดว่าโถหลวงพ่อผมอยู่ไม่ได้หรอกผมได้ยินโยมแม่ถามลูกชายว่าลูกซองอยู่ไหนไหนล่ะลูกซองรีบไปเอามาเดี๋ยวพระกลับกันซะก่อน สักพักแกก็พูดออกมาดังๆเลยว่าข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญผมได้ยินแบบนั้นก็รีบเผ่นกลับวัดเลยว่าแต่หลวงพ่อรอดมาได้ยังไงครับเนี่ย หลวงพ่อได้ฟังก็อมยิ้มก่อนจะพูดว่า เอาล่ะสงสัยต้องติวภาษาไทยกันยาวๆแล้วล่ะ ในคืนหนึ่งที่อากาศหนาวเหน็บชวนเหงา หญิงสาวก็ได้ทักแชทไปหาแฟนเก่าแล้วพูดว่าสวัสดีเธอเป็นไงบ้างแฟนเก่าเห็นข้อความก็ถึงกับงงว่าจะทักมาทำไมกันจึงตอบไปว่าก็สบายดีนะมีอะไรหรือเปล่าหญิงสาวจึงบอกว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกพอดีว่าตอนนี้ฉันซื้อรถใหม่แล้วน่ะก็เลยอยากจะบอกให้รู้แฟนเก่าได้ฟังก็ฉุนรีบพิมพ์กลับไป เลิกกันไปแล้วจะมาบอกทำไมไม่ได้อยากรู้นี่หญิงสาวส่งอีโมจิหัวเราะแล้วบอกว่า ก็แค่อยากบอกว่าต่อจากนี้จะข้ามถนนก็มองซ้ายมองขวาให้ดีๆก่อนข้ามก็แล้วกันเพราะถ้าบังเอิญเจอกันแกเตรียมตัวตายได้เลย ชายหนุ่มคนหนึ่งได้ซื้อไอติมราคาแพงให้กับแฟนได้กินแต่ความจริงแล้วชายหนุ่มได้แอบใส่แหวนไว้ข้างในไอติมด้วยเมื่อใดก็ตามที่เธอกัดไปโดนแหวนเขาจะคุกเข่าขอเธอแต่งงานในทันทีแต่แล้วหญิงสาวดันกินไปแค่2 คำแล้วพูดว่าพอแล้วค่ะช่วงนี้ฉันลดน้ำหนักไม่อยากกินแล้วชายหนุ่มได้ฟังก็ตกใจมากรีบคะยั้นคะยอให้เธอกินต่อจนหมดหญิงสาวก็งงฉันลดความอ้วนอยู่จะมาบังคับฉันทำไมเมื่อพูดกันไม่เข้าใจเธอจึงเริ่มงอนชายหนุ่มเห็นท่าไม่ดีใช้มือจุ่มไอติมเพื่อค้นหาแหวนในทันทีหญิงสาวเห็นพฤติกรรมใช้ความรุนแรงเล่นสกปรกกับของกินก็โกรธมากตบหน้าไปหนึ่งทีก่อนจะบอกเลิกแล้ววิ่งหนีไป ชายหนุ่มกำไอติมไว้แน่นก่อนจะพูดคนเดียวว่ากลืนลงไปแล้วสินะ ในวันว่างๆภรรยาได้เอ่ยถามกับสามีคุณจำอะไรตอนแรกเกิดได้บ้างไหมสามียิ้มแล้วพูดว่าผมเกิดในป่าบนดอยน่ะพอลืมตาขึ้นมาผีป่าก็ให้ผมเลือก1ใน2ข้อหญิงสาวได้ฟังก็ตื่นเต้นผีป่าให้คุณเลือกอะไรหรอสามีจึงพูดว่าเขาให้ผมเลือกนะสิว่าจะมีความจำที่ดีหรือว่าอยากจะมีอวัยวะเพศที่ใหญ่ ภรรยาจึงเอ่ยถามแล้วคุณเลือกอะไรสามีคิดอยู่สักครู่ก่อนจะตอบกลับไปว่าไม่รู้สิผมจำไม่ได้แล้วความจำผมไม่ดีน่ะ ภรรยาได้ฟังก็ขำงั้นคุณก็โดนผีหลอกแล้วล่ะ ชายหนุ่มชาวไทยคนหนึ่งถูกคุณยายสอนมาตั้งแต่เด็กอย่าออกจากบ้านตอนเที่ยงตรงนะหลานโบราณเขาถือและเพราะว่าเขารักยายมากจึงปฏิบัติตามเรื่อยมาจนกระทั่งวันหนึ่งชายหนุ่มได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศและได้ไปพักอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งโดยบ้านหลังนั้นมีธรรมเนียมที่สืบทอดต่อกันมาว่าให้ออกจากบ้านตอนเที่ยงตรงแล้วจะโชคดี เมื่อความเชื่อไม่ตรงกันชายหนุ่มจึงต้องหาทางออกแล้วเขาก็พบว่า1นาทีมีตั้ง60วินาที ถ้าในช่วงนั้นเขาออกจากบ้านแล้วกลับเข้ามาล่ะ ตั้งแต่นั้นเมื่อถึงเที่ยงตรงชายหนุ่มก็กระโดดสลับขาเข้าออกบ้านอยู่เสมอ และแล้วเขาก็ขาพลิก ชายหนุ่มคนหนึ่งติดกาแฟเป็นอย่างมากเขามักจะดื่มกาแฟเช้าเที่ยงบ่ายเย็นอยู่เสมอด้วยเหตุนั้นวันหนึ่งเขาจึงป่วยหมอก็บอกว่าคุณดื่มกาแฟมากเกินไปแล้วมันมีคาเฟอีนรู้ไหมดื่มมากแบบนั้นไม่ได้แต่หมอก็ไม่ได้จะให้คุณเลิกทันทีหรอกนะเอาเป็นว่าค่อยๆลดก็แล้วกันแต่คุณก็อายุมากแล้วต่อไปให้ดื่มกาแฟดำโดยไม่ใส่อะไรเลยได้ไหม ชายหนุ่มได้ฟังก็ทำตามแล้วผ่านไปไม่นานเขาก็ถูกจับโทษฐานยืนแก้ผ้าดื่มกาแฟ ในช่วงพักเที่ยงพนักงานหนุ่มได้ชวนรุ่นพี่สาวเปิดประสบการณ์ในการดื่มกาแฟ ร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับพี่ถึงแม้พี่จะไม่เคยดื่มแต่ผมเชื่อว่าพี่จะต้องชอบมันอย่างแน่นอนเมื่อเข้าไปในร้านชายหนุ่มก็สั่งในทันทีผมเอา brown sugar ice shaken เอสเพรสโซ่ที่หนึ่งนะครับรุ่นพี่สาวจึงสั่งบ้างงั้นพี่เอาเอสเพรสโซ่คาปาชินี่เอ้ยเอสเพรสซี่คาปาชิโน่เอ้ยไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเอสเพรสโซ่แฟลปปูชิน่าเอ้ย แต่แล้วหลังจากที่ผ่านไป10นาทีรุ่นพี่ก็ยิ้มทั้งน้ำตาก่อนที่จะหันไปพูดกับชายหนุ่มว่าเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ยืนกินโอเลี้ยงรอข้างหน้าร้านนะนายกินเสร็จก็ตามมานะ สามีที่กำลังจะตายหันไปมองหน้าภรรยาแล้วพูดกับภรรยาที่นั่งข้างๆว่า ผมรู้สึกได้ว่าผมคงไม่รอดแล้วแต่ก่อนตายผมมีเรื่องอยากจะสารภาพกับคุณ ผมไม่อยากจากคุณไปทั้งที่ยังค้างคาอยู่แบบนี้ ภรรยาได้ฟังจึงพูดว่าโธ่คุณเรื่องอะไรเหรอคะคุณบอกฉันได้ทุกเรื่องเลยนะฉันพร้อมฟัง สามีจึงพูดว่า คือผมเป็นชู้กับน้องสาวคุณเพื่อนคุณแล้วก็เลขาส่วนตัวน่ะ ภรรยาได้ฟังก็ยิ้มอย่างอ่อนโยนก่อนที่จะกระซิบข้างๆหูว่า ฉันรู้ค่ะฉันถึงได้วางยาคุณไง เอาล่ะทีนี้ก็ไปสบายได้แล้วนะคะ คุณครูสาวเดินเข้ามาในห้องแล้วถามคำถามกับนักเรียนตัวน้อย สมมุติว่ามีนกอยู่3ตัวเกาะอยู่บนเสาไฟ ครูใช้ปืนยิงไป1ตัวจะเหลือกี่ตัวจ๊ะนักเรียนจึงตอบว่าไม่เหลือสักตัวครับทำไมล่ะจ๊ะ ก็อีก2ตัวตกใจเสียงปืนก็เลยบินหนีไปไงครับครู คุณครูยิ้มแล้วพูดว่าแต่ตามหลักคณิตศาสตร์แล้วต้องเหลือ2ตัวนะจ๊ะแต่ครูก็ชอบความมีจินตนาการของเธอนะ นักเรียนจึงถามบ้างครูครับถ้ามีผู้หญิง3คนซื้อไอติมแท่งมากินคนหนึ่งเลียคนหนึ่งอมคนหนึ่งกัดครูคิดว่าคนไหนแต่งงานแล้วคุณครูได้ฟังก็เขินก่อนจะตอบไปว่าครูคิดว่าน่าจะเป็นคนที่อมนะจ๊ะ นักเรียนตัวน้อยหัวเราะก่อนที่จะพูดว่าผิดครับคนที่สวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายต่างหากแต่ผมก็ชอบความมีจินตนาการของครูนะครับ ในช่วงบ่ายวันหนึ่งพนักงานหนุ่มไฟแรงตั้งใจจะเดินเข้าไปคุยกับหัวหน้าสาวแต่เลขาหน้าห้องก็ห้ามไว้อย่าเข้าไปเลยน้องตอนนี้พี่เขากำลังยุ่งเข้าไปเขาก็ไม่ฟังที่น้องพูดหรอกพนักงานหนุ่มได้ฟังก็ยิ้มแบบนั้นก็ดีสิครับพี่พูดจบเขาก็เดินเข้าไป หัวหน้าครับงานที่ได้รับมอบหมายทำเสร็จแล้วนะครับหัวหน้าสาวที่กำลังก้มอ่านรายงานจึงพูดว่าจ้ะดีจ้ะหัวหน้าครับปีนี้บริษัทของเราได้กำไรด้วยนะครับจ้ะดีจ้ะหัวหน้าครับผมชอบหัวหน้าเป็นแฟนกันนะครับจ้ะดีจ้ะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เธอถามว่าอะไรนะ แล้วนั่นกำลังไลฟ์สดไลน์กลุ่มบริษัทอยู่ด้วยใช่ไหมนั่น ในเย็นวันหนึ่งสามีได้โทรหาภรรยาแล้วพูดว่าที่รักจ๋าวันนี้ค่ำๆผมอยากจะเชิญเพื่อนที่ทำงานมากินข้าวเย็นกับเราด้วยสักคนได้ไหม ภรรยาได้ฟังก็โมโหเธอจะบ้าหรือไงรู้ก็รู้ว่าบ้านรกข้าวของกระจัดกระจายไม่ได้ทำความสะอาดมาเป็นเดือนแล้วตู้เย็นก็ว่างเปล่าเพราะไม่ได้ไปจ่ายตลาดมานานแล้วเหมือนกันจานชามก็กองพะเนินไม่มีใครล้างอีกอย่างคุณก็รู้นี่ว่าฝีมือทำอาหารของฉันมันห่วยแค่ไหน สามีจึงพูดว่าผมรู้ผมเข้าใจ ภรรยาได้ฟังก็งงอ้าวถ้ารู้แล้วจะชวนเพื่อนมากินข้าวทำไมอีก สามีถอนหายใจแล้วพูดว่า ก็ไอ้เพื่อนตัวดีของผมคนนี้นะสิวันๆมันเอาแต่บ่นว่าอยากแต่งงานท่าเดียวเลย ผมก็เลยอยากจะปกป้องมันในแบบของผมน่ะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดภรรยาชายหนุ่มจึงแอบไปเดินห้างสรรพสินค้าเพื่อซื้อของขวัญให้กับเจ้าหล่อนขณะกำลังเดินดูของก็เจอรองเท้าคู่หนึ่งสวยมากเมื่อพนักงานสาวสวยเดินมาชายหนุ่มจึงพูดขึ้นว่าผมอยากซื้อรองเท้าให้ภรรยาแต่ว่าจำเบอร์ไม่ได้พนักงานสาวจึงพูดว่างั้นพี่ลองจับเท้าหนูดูไหมคะเผื่อว่าจะเดาขนาดได้ชายหนุ่มได้ฟังก็ไม่รอช้าลองจับจับลูบๆคลำๆเท้าของพนักงานสาวในทันที สักพักก็พูดขึ้นว่าโอเคผมเอาคู่นี้แหละ พนักงานสาวก็ดีใจที่ขายของได้จึงได้เอ่ยถามออกไปว่าพี่จะรับอะไรเพิ่มไหมคะ ชายหนุ่มยืนคิดสักครู่ก่อนจะตอบว่า ผมว่าจะซื้อยกทรงกับกางเกงในเพิ่มนะครับแต่ว่าผมจำเบอร์ไม่ได้เหมือนกันทำไงดี พนักงานสาวยิ้มพี่คะนี่ร้านรองเท้าค่ะ หญิงสาวคนหนึ่งเป็นเด็กช่างฝันวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังนั่งเล่นอยู่ในโรงรถก็ได้มีชายหนุ่มเดินเข้ามาสารภาพรักกับเธอหญิงสาวจึงบอกว่าเราคงคบกันไม่ได้เพราะว่าเธอเป็นเด็กช่างฝันชายหนุ่มก็ไม่ยอมฟังถึงคุณจะเป็นเด็กช่างฝันก็ไม่เห็นเป็นไรส่วนตัวแล้วผมก็คิดว่ามันน่ารักดีซะด้วยซ้ำเอาล่ะมาคบกับผมเถอะหลังชายหนุ่มพูดจบช่างฝันก็ถือประแจคู่ใจเดินเข้ามาพร้อมกับลูกน้องเดินประกบอีก2คน แล้วประตูโรงรถก็ปิดลงโดยอัตโนมัติ ชายหนุ่มคนหนึ่งเจอเพื่อนสนิทสมัยมัธยมจึงได้เดินไปทักทายเฮ้ยว่าไงวะเพื่อนสบายดีหรือเปล่าไม่เจอกันนานเลยเป็นไงบ้างแต่งงานหรือยังเพื่อนจึงพูดว่าสบายดีแต่งแล้วแต่งแล้วพอดีได้เมียฝรั่งว่ะชายหนุ่มได้ฟังก็ตกใจโอ้โหสุดยอดเลยเพื่อนจำได้ว่าตอนเรียนเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษไม่ใช่หรอแล้วนี่คุยกันรู้เรื่องได้ยังไงเนี่ยเพื่อนได้ฟังก็งงทำไมต้องพูดภาษาอังกฤษวะก็บอกว่าได้เมียฝรั่งไงชายหนุ่มได้ฟังก็งงเพื่อนจึงพูดว่าคือฝรั่งที่เป็นสามีเนี่ยมันหนีกลับประเทศไปแล้วทิ้งเมียที่เป็นคนไทยไว้ฉันก็เลยไปจีบแล้วก็จีบติดก็เลยได้เมียฝรั่ง ขณะที่นักเรียนสาวกลุ่มหนึ่งกำลังนั่งทำรายงานกลุ่มหัวหน้ากลุ่มก็พูดขึ้นว่าเอ๊ะทำไมเธอส่งไฟล์ Final V2 ให้ฉันล่ะนักเรียนสาวจึงพูดว่าอ๋อพอดีฉันแก้ไขนิดหน่อยน่ะก็เลยเซฟไฟล์ใหม่เลยตั้งชื่อว่า Final V2 เพื่อนอีกคนจึงพูดว่าอ้าวแล้วทำไมมีคนส่ง Final V5 ให้ฉันด้วยล่ะหัวหน้ากลุ่มจึงบอกว่านั่นแหละที่ฉันงงคือฉันเองแหละเป็นคนส่งฉันแก้ไขส่วนที่ผิดเล็กน้อยในไฟล์ที่ชื่อว่า Final V4 ก็เลยตั้งชื่อใหม่เป็น Final V5 แล้วส่งให้ทุกคนขณะที่ทุกคนกำลังงงว่าไฟล์เอกสารอันไหนกันแน่ที่เป็นฉบับล่าสุดเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่ช่วยทำงานก็พูดขึ้นว่าโอ้ยพวกเธอเนี่ยแย่จริงๆเลยนะตกลงอันไหน Final กันแน่รีบๆทำให้เสร็จได้แล้วเสียเวลาฉันเล่นเกมรู้ไหมเพื่อนๆในกลุ่มทุกคนหันไปมองหน้าด้วยสายตาที่เย็นชาแล้วพูดว่าอ้าวแล้วเธอจะอยู่ทำไมล่ะกลุ่มเราไม่มีชื่อเธอแล้วซะหน่อยณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งชายหนุ่มได้เดินมาหาแฟนสาวที่กำลังนั่งทำหน้าอึ้งที่รักคุณเป็นอะไรน่ะผมไปเข้าห้องน้ำมาแป๊บเดียวเองนะมีอะไรเกิดขึ้นหรอว่าแต่คุณไปเอากระเป๋าผ้ามาจากไหนแฟนสาวเรียกสติกลับมาก่อนที่จะเล่าให้ฟังว่าก็เมื่อกี้นะสิมีกลุ่มคนถือกล้องเดินมาหาฉันเขาบอกว่าเพียงแค่ฉันซื้อสินค้าของเขาครบ 1,000 บาทก็จะได้มอเตอร์ไซค์1คัน ฉันไม่อยากถูกถ่ายวิดีโอก็เลยซื้อให้มันจบๆแต่กลายเป็นว่าเมื่อซื้อเสร็จแล้วฉันถูกลากขึ้นไปบนเวทีแล้วถูกบังคับให้เล่นเกมแย่งชิงมอเตอร์ไซค์หลังเล่นเสร็จก็ได้ถุงผ้ามาเป็นรางวัล1ใบแค่นั้นยังไม่พอก่อนรับถุงผ้าเนี่ยฉันก็ต้องมานั่งทำแบบสอบถามอะไรก็ไม่รู้ให้เขาด้วยแล้วตอนจะส่งมอบถุงผ้าเนี่ยเขาก็ขอถ่ายรูปฉันเป็นลงโซเชียลทุกช่องทางอีกด้วยเพื่อยืนยันว่าแจกจริงแล้วพอฉันกำลังจะอ้าปากพูดว่าห้ามเอารูปของฉันไปลงทุกคนก็สลายตัวไปหมดเลย นักเรียนคนหนึ่งเกิดคำถามคาใจจึงได้พูดกับครูประจำชั้นไปว่าครูครับทำไมคุณครูต้องแบ่งกันสอนคนละวิชาด้วยล่ะครับทำไมคุณครูไม่สอนคนเดียวทุกวิชาไปเลยคุณครูได้ฟังก็ขำโอ้ยนักเรียนจะไปสอนไหวได้ยังไงครูจำได้ไม่หมดหรอกนักเรียนก็งงอ้าวแล้วครูคิดว่าพวกผมเรียนทุกวิชาเนี่ยจำได้หมดเหรอครับคุณครูได้ฟังก็เหงื่อตกเอาใหม่เอาใหม่ครูขอตอบใหม่นะ ที่ครูไม่สอนทุกวิชาเนี่ยเพราะว่ามันเหนื่อยครูคนเดียวสอนทุกวิชามันเหนื่อยเกินไป นักเรียนได้ฟังก็ถอนหายใจ อ้าวแล้วผมเรียนทุกวิชาไม่เหนื่อยหรือไงครู ในวันวาเลนไทน์ชายหนุ่มได้เห็นสาวสวยที่เขาแอบชอบได้ไปเดทกับผู้ชายอื่นก็เลยเสียใจจึงได้แวะไปบ้านเพื่อนก่อนที่จะตัดพ้อว่าทำไมวะทำไมวันวาเลนไทน์ถึงต้องอยู่เดือนกุมภาพันธ์ด้วยเพื่อนที่กำลังเล่นเกมอยู่ก็ตอบอย่างไม่รักษาน้ำใจว่าก็ตรงตัวนะกุมก็ย่อมาจากกุมมือกันพาก็ย่อมาจากพากันไป ส่วนพันก็ย่อมาจากผสมพันธุ์ไงเพื่อนชายหนุ่มได้ฟังก็เจ็บจี๊ดขอเถอะเพื่อนยิ่งพูดยิ่งเจ็บว่ะเพื่อนเห็นชายหนุ่มเศร้าก็หัวเราะก่อนที่จะพูดว่าคิดมากทำไมวะเพื่อนต่อให้เขาไม่มีแฟนเขาก็ไม่สนใจนายอยู่ดีชายหนุ่มได้ฟังก็บรรลุสัจธรรมเออจริงด้วยเนาะลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยพูดจบชายหนุ่มก็คิดได้ทั้งสองจึงนั่งเล่นเกมด้วยกันทั้งคืนจนได้กันณฟาร์มจระเข้มีการจัดกิจกรรมขึ้นใครกระโดดลงไปในบ่อจระเข้แล้วปีนขึ้นมาได้จะได้เงินรางวัล 1,000 บาท แต่กลายเป็นว่ากลับไม่มีใครกล้ากระโดดลงไปเลยแม้แต่คนเดียว แต่แล้วทันใดนั้นก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งกระโดดลงไปกลางใจบ่อก่อนที่จะว่ายน้ำอย่างไม่คิดชีวิตและรีบปีนขึ้นมาอย่างปลอดภัย ชายหนุ่มยืนหอบหน้าซีดหายใจแทบไม่ทัน ทุกคนเห็นเช่นนั้นก็ปรบมือให้ เจ้าของฟาร์มก็เดินมามอบเงินรางวัลแต่ชายหนุ่มกลับไม่สนใจตะโกนขึ้นไปตรงที่นั่งคนดู ผมแค่อยากรู้ว่าใครผลักผม ภรรยายืนอมยิ้มแล้วพูดว่า สามีที่ประสบความสำเร็จทุกคนมักจะมีภรรยาคอยผลักดันอยู่เบื้องหลัง ในเย็นวันหนึ่งขณะที่ชายหนุ่มกลับจากสวนกำลังเดินขึ้นไปบนบ้านอยู่นั้นยังไม่ทันที่เขาจะปิดประตูบ้านอยู่ๆก็มีสาวสวยแต่งตัวเซ็กซี่เดินมาหาระยะประชิดชายหนุ่มอึ้งอยู่สักครู่ก่อนที่จะนึกขึ้นได้ว่าเธอคนนี้จริงๆแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านของเขาสามีของเธอเพิ่งจะประสบอุบัติเหตุรถคว่ำตายไปเมื่อ2 เดือนก่อนหญิงสาวพูดว่าหนูรอพี่กลับบ้านมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะชายหนุ่มถามกลับด้วยความประหม่ามีอะไรหรือเปล่าครับหญิงสาวจึงพูดว่าคืนนี้หนูเหงามากเลยค่ะพี่อยากไปหาที่กินที่ดื่มให้เมาอยากเต้นอยากร้องคาราโอเกะให้ลืมเหงาพี่ว่างไหมคะชายหนุ่มได้ฟังก็แทบตอบไม่ทันใจตัวเองว่างครับพี่ว่างมากด้วยความยินดีหญิงสาวยิ้มหวานให้ก่อนที่จะพูดว่าถ้างั้นหนูขอฝากลูก2 คนไว้กับพี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะพี่น่ารักที่สุดเลย ขณะแล่นเรือลูกเรือคนหนึ่งก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างบนทะเลจึงเรียกกัปตันมาหาแล้วพูดว่ากัปตันครับมองตามทิศที่นิ้วผมชี้ไปนะครับเห็นไหมครับมีอะไรบางอย่างกำลังมา กัปตันได้ฟังก็ตกใจว้าวไม่เคยเจอใครอธิบายชัดเจนได้แบบคุณมาก่อนเลยปกติจะบอกให้หันไปทางซ้าย45องศาบ้างล่ะไม่ก็บอกให้มองไปทาง10นาฬิกาบ้างล่ะมีคุณคนแรกเลยนะเนี่ยที่ชี้แล้วบอกให้มองไปตามนิ้วซึ่งมันชัดเจนกว่ามากเลย ลูกเรือได้ฟังก็ถอนหายใจก่อนที่จะพูดว่าขอบคุณนะครับที่ชมผมซะยืดยาวเลยยาวซะจนดูท่าแล้วไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรเราก็คงจะหักเรือหลบไม่ทันแล้วล่ะครับกัปปิตัน หญิงสาวคนหนึ่งกำลังจะไปออกเดทเธอจึงได้ไปขอคำปรึกษาจากเพื่อนคือวันๆฉันอยู่แต่บ้านไม่ค่อยได้ไปเที่ยวที่ไหนเลยสมัยนี้คนเขายังนิยมไปเที่ยวห้างกันอยู่ไหมเพื่อนเพื่อนจึงบอกว่าก็ไปบ้างนะไปช้อปปิ้งดูหนังกินข้าวอะไรแบบเนี้ยหญิงสาวจึงถามว่าแล้วสมัยนี้คนเขานิยมเดินห้างไหนกันล่ะพารากอนหรอเพื่อนได้ฟังจึงพูดว่าโอ้ยไม่แล้วล่ะสมัยนี้ไม่มีใครเขาเดินพารากอนกันแล้วเพราะว่าคนเดินกันเยอะหาที่จอดไม่ค่อยได้เลย หญิงสาวได้ฟังก็สตันไปครู่หนึ่งเอ๊ะเดี๋ยวนะฉันไม่เข้าใจตกลงคนเยอะหรือว่าคนไม่เยอะ คุณนายคนหนึ่งตื่นเต้นระริกระรีที่จะได้ไปเที่ยวพม่าจึงบอกให้คนใช้ที่เป็นพม่าที่อยากกลับบ้านไปพร้อมกันเสียเลยจะได้ถือเป็นการพักผ่อนทั้งนายและบ่าวเมื่อไปถึงพม่าคุณนายและเพื่อนๆไม่รอช้ารีบไปขอพรกับเทพทันใจเพื่อหวังให้ตัวเองร่ำรวยขึ้นในทันทีเมื่อขึ้นมาบนรถตู้คนใช้ก็งงคุณนายคะหนูเป็นพม่าอยากมีเงินก็เลยไปทำงานที่ประเทศไทยแต่ทำไมคนไทยที่อยากมีเงินถึงได้มาขอพรกับเทพทันใจที่พม่าล่ะคะคือคุณนายลองคิดดูให้ดีนะคะถ้าขอได้ดั่งใจเมืองไทยก็คงไม่มีพม่าแล้วล่ะค่ะ